ดีใจดีใจ
ถ่ายวิดีโอไว้ครับ
อืมดีใจมากแงะ แงะ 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 อืมกลับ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  แงะ ทำตาหวานนี่ อืม สุขสวัสดิ์
พี่พี่เอเข้าหน่อยไหมครับบินวิดีโอไว้อยู่
หอมบ้างสิหอมหอมบ้าง อุ้ย นี่ไงหอมเองก็ได้
<laughs> ไหนหอมคู่หอมคู่
หอมหอม
โดนโดน
อ่ะหอม
เอ้ย
มันใช่ หอยัง
อีกที
แม่